สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ASEAN FOCUS ดิฉันนางสาวธนิศราคุ้มครองค่ะ วันนี้ทางรายการของเราจะนำเสนอเรื่องเขตการค้าเสรี หรือ Free Trade Area ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของการติดต่อระหว่างประเทศในกลุ่ม ASEAN และเขตการค้าเสรีที่เราจะพาทุกท่านไปชมวันนี้ ก็คือเขตการค้าเสรีที่อำเภอเชียงแสนจังหวัด Chiangrai ซึ่งมีพรมแดนติดต่อกับประเทศพม่าและลาว และตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้อยู่ที่นั่นแล้วนะคะ บรรยากาศของเขตการค้าเสรีนั้นจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามจากคุณณัฐพงษ์เมธาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็ได้พาทุกท่านเข้ามาถึงบริเวณสามเหลี่ยมทองคำแล้วนะครับ The Golden Triangle ซึ่งบริเวณนี้อยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัด Chiangrai นะครับ บริเวณนี้ก็มีความสำคัญกับประเทศเราและประเทศเพื่อนบ้าน และประเทศ ASEAN ของเรานะครับ นั่นก็คือบริเวณนี้ใช้ ทำการค้าขาย นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ การค้าขายแล้วก็ สิ่งต่างๆนะครับ ระหว่างประเทศของเรานะครับ และประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งจากจุดนี้นะครับ เราสามารถมองเห็นประเทศเพื่อนบ้านของเราได้ทั้งหมด 2 ประเทศนะครับนั่นก็คือประเทศลาวและประเทศพม่าครับผม ซึ่งประเทศลาวนะครับ จะสังเกตได้จากจุดเด่นเลยก็คือ คาสิโนนะครับ ซึ่งอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ จากที่เห็นในรูปนะครับ ก็จะมีจุดเด่น ซึ่งชาวบ้านบอกว่าในเวลากลางคืนนะครับ ก็จะสวยงามมาก เนื่องจากว่าจะถูกประดับประดาด้วยแสงสีไฟต่างๆนะครับ ส่วนทางฝั่งตรงข้ามประเทศลาวนะครับ ก็คือประเทศพม่านะครับ ผมซึ่งจะสังเกตได้จากหลังคาสีแดงนะครับ ที่ทุกท่านเห็นในจอภาพในขณะนี้ครับผม
สามเหลี่ยมทองคำ คือพื้นที่รอยต่อระหว่างสามประเทศ ได้แก่ ประเทศไทย ลาว และพม่า มีลักษณะเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมบรรจบกัน โดยมีแม่น้ำโขงตัดผ่านชายแดน นับเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของภูมิภาคนี้ เนื่องจากในอดีตมีการขนส่งค้าขายทองระหว่างพ่อค้าจากสามชนชาติ จึงเรียกพื้นที่ดังกล่าวว่า สามเหลี่ยมทองคำ ในทุกๆวัน เขตการค้าเสรีแห่งนี้จะมีการติดต่อค้าขายและขนส่งสินค้าระหว่างพ่อค้าแม่ค้าจากสามชนชาติ รวมถึงพ่อค้าชาวจีนที่ขนส่งสินค้าโดยใช้แม่น้ำโขงเป็นเส้นทางสายหลัก โดยสินค้าส่วนใหญ่คือผลไม้สดและเสื้อผ้าสำเร็จรูป รวมถึงของที่ระลึกต่างๆ
ครับผมและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ร้านค้าร้านหนึ่งนะครับ ซึ่ง บริเวณที่ตั้งก็อยู่ริมถนนตรงบริเวณสามเหลี่ยมทองคำเลยนะครับ เราก็จะมาสัมภาษณ์พี่เขานิดนึงครับพี่ครับไม่ทราบว่าพี่เป็นคนที่ไหนครับใช่ครับ
ชาวไทยใหญ่ค่ะ
ชาวไทยใหญ่
ชาติไทยใหญ่ค่ะมาอยู่ฝั่งนี้นานแล้วค่ะ
มาอยู่ฝั่งนี้นานแล้วนะครับแล้วอันนี้เป็นร้านของพี่เลยหรือเปล่าครับ
อ๋อเป็นร้านน้าสาวค่ะ
เป็นร้านของคุณน้านะครับ ครับไม่ทราบว่าร้านขายของพี่นี้ ขายสินค้าประเภทไหนบ้างครับ
ก็มีหลายประเภทค่ะอย่างเช่นของ อ่าของไทยเราก็จะมีพวกผ้าฝ้ายนะคะ
ของไทย
ค่ะของคนเหนือค่ะชาวเหนือผ้าฝ้ายทอมือค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นผ้าเมืองเหนือเนาะ
ค่ะ
ครับ เราไม่ทราบว่ามีสินค้าแบบจากประเทศเพื่อนบ้านบ้างไหมครับอย่างประเทศลาวประเทศพม่าอะไรเงี้ย
อ๋อก็มีค่ะมีถ้าลาวก็จะเป็นผ้าไหมค่ะเป็นลาว
อ๋อมีจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
ค่ะของอินโด
มีจาก อ๋อมีจากจีนบ้างไหมครับ
จีนก็มีค่ะเป็นพวกผ้าคลุมไหล่นี่เป็นของจีนหมด
อ๋อ อ๋อครับผม ครับแล้ว พอดี ที่เมืองจีนเขามีการสร้างเขื่อนครับแล้วทีนี้ผลกระทบจากการสร้างเขื่อนเนี่ยทำให้แม่น้ำโขงเนี่ยมันแห้งนะครับระดับน้ำลดลงไม่ทราบว่าจุดนี้เนี่ยมีปัญหาในการ รับส่งสินค้าอะไรของพี่บ้างไหมครับ
อืมก็อาจจะมีค่ะถ้าน้ำแห้งเกินก็รับส่งสินค้าไม่ได้ค่ะก็ลงมาทางนี้
เพราะปกติ ขนส่งทางเรือหรือเปล่าครับ
ค่ะ
อ๋อก็มีผลกระทบบ้าง
ค่ะ
ครับแล้วไม่ทราบว่ามีปัญหาในการค้าขายไหมครับอย่างเช่น การ ตกลงเรื่องราคาอะไรอย่างเงี้ยครับการส่งสินค้า
ก็
มีบ้าง
มีเพิ่มขึ้นบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับว่ายากอะไรขนาดนั้น
ไม่ถึงกับร้ายแรง
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ในการซื้อสินค้าเนี่ยใช้ภาษาอะไรครับเวลาการรับของมาจาก ประเทศเพื่อนบ้าน
ภาษาไทยเรานี่ก็ได้ค่ะส่วนใหญ่
มีภาษาพื้นเมืองอะไรไหมครับเป็นคำเมือง
มีค่ะมีเขาก็พูดเป็น
เขาพูดได้บ้างใช่ไหมครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอีกร้านหนึ่งนะครับที่ เรามาขอสัมภาษณ์เขานะครับซึ่งร้านนี้ก็มีสินค้าหลากหลายชนิดนะครับเดี๋ยวเราลองไปถาม คนขายเลยนะครับ พี่ครับไม่ทราบว่าร้านนี้มีสินค้าประเภทไหนบ้างครับที่ขายอยู่
ของพี่จะเป็นขายของที่ระลึกอะค่ะอย่างเสื้อของที่ระลึกแล้วก็จะเป็นแบบชา
ของที่ระลึก ครับ อ๋อจะมีชาของที่ระลึกี
ชาแล้วก็ ค่ะ ม บ๊วยดองมี
อืม
ของอบแห้งเงี้ยค่ะ
ครับผม ไม่ทราบว่าสินค้าเหล่านี้นี่พี่ ได้สั่งมาจากประเทศเพื่อนบ้านบ้างไหมครับที่ใกล้ๆเรา
ส่วนมากร้านของพี่จะไม่ได้สั่งมานะคะ
อืม
จะเป็นของที่ระลึกเพราะเราจะทำกันเอง
จะมีของฝั่งไทยเราเองด้วยนะครับ
ในอำเภอนี้อะค่ะ ค่ะ
อืมแล้วอย่างชาล่ะครับจะเป็นของ
ชานี่จะเป็นของแม่สลองค่ะ
จีนหรือเปล่า อ๋อก็เป็นของไทยเรานะครับเนาะ
ค่ะอย่างกับบ๊วยนี่จะเป็น ทำที่
ไว้ก็ของเรา
ค่ะเป็นของเรา
อืม
เหมือนกันไม่ได้นำเข้า
ครับผม แล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยอย่างที่เมืองจีนตอนเนี้ยครับที่เขาสร้างเขื่อนแล้วทีนี้ก็ทำให้แม่น้ำโขงเนี่ยระดับน้ำลดน้อยลงครับไม่ทราบว่าที่มีปัญหาเกี่ยวกับ นี้หรือเปล่าครับมีผล
น้ำโขงลดลงนี้ส่วนมากจะได้รับผลกระทบของผู้ประกอบการเดินเรือค่ะส่วนพี่จะเป็นร้านค้าแถวนี้จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่
อืม ครับผม
ถ้า จะมีแม่ค้ากลุ่มหนึ่งที่เขาขายผลไม้สดอะนะคะที่นำเข้าจากจีน
อ๋อ ครับผม
อันนี้จะได้รับผลกระทบ ถ้าการเดินทางลำบากจะทำให้เหมือนมันจะแพงขึ้นค่ะ
การขนส่งก็ลำบากอืมครับผม
ก็จะบวกเพิ่มไปอีกนิดหนึ่ง
ครับ
พวกลูกหยีพวกแอปเปิลสาลี่จะเป็นพวกนี้
ที่เป็นของสดๆเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แต่ร้านพี่จะไม่
ส่วนใหญ่ก็เป็นของจากฝั่งไทยเรานะครับเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้อย่างเช่นเวลาการติดต่อสื่อสารเนี่ยครับคุณพี่ใช้มี ส่วนใหญ่หลักๆก็ภาษาไทยหรือเปล่าหรือว่า มีภาษาพื้นเมืองบ้างไหม
มีค่ะส่วนมากก็เขาก็คงเข้าใจอะนะคะถึงจะเป็นคนภาคกลางบางครั้งถ้าเขามาเที่ยวบ้านเราเขาอาจจะอยากได้ฟังภาษาพื้นเมืองของเรามากกว่าน่า
อืม อืม
จะเพราะกว่า
ก็เวลาเราพูดเขาก็เข้าใจอยู่นะครับเนาะ
เข้าใจค่ะ
อืมแล้วมีปัญหาอะไรบ้างครับในการ ค้าขายกับ คนอะไรเงี้ยครับประเทศเพื่อนบ้าน
ประเทศเพื่อนบ้านก็ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะค่ะ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อืมเพราะว่าร้านเราก็ส่วนใหญ่ก็เป็นของฝั่งไทยนะครับเนาะ
ค่ะเป็นของฝั่งไทยค่ะ
อืม โอเคครับผมขอบคุณพี่มากนะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ท่าเรือเชียงแสนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับเราก็จะมาถามข้อมูลเกี่ยวกับ การขนส่งสินค้าทางเรือนะครับ เราก็ มีผู้ที่ดูข้อมูลนี้นะครับ ชื่ออะไรครับ ลุงณรงค์นะครับไม่ทราบว่า เรือนี้นาน ครับ ก็ยังขาดเกี่ยวกับ จะมีเรือโดยสาร
เรือโดยสารและก็เรือท่องเที่ยว มีสองประเภท
เรามีพวกเรือขนส่งสินค้าบ้างไหมครับ มาท่องเที่ยว
มีท่าเรือพาณิชย์เรือ ภาคใต้
อ๋อ คือตรงนี้จริงๆเป็นเฉพาะ
ท่องเที่ยว
เที่ยวจะเป็นบ้านเรือ ครับผมเราไม่ทราบว่าสินค้านี่ส่วนใหญ่จะเป็นของประเทศเพื่อนบ้านเราหรือเปล่าครับ
เพื่อนบ้านในประเทศจีนจีนลาว
ส่วนใหญ่จีนลาว
จีนลาว
ครับแล้ว สินค้าส่วนใหญ่นี่เป็นสินค้าประเภทไหนครับเป็นอาหาร
เป็นประเภทอาหารครับ แอปเปิลสาลี่หอมหรือว่า
ผลไม้
ผักผลไม้
ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้หน้าหนาวหนาวนะครับ
หน้าหนาว
ครับผมแล้วก็ช่วงนี้ที่เมืองจีนเขาสร้างเขื่อนนะครับแล้วก็ ทำเขื่อนเนี้ยก็ส่งผลทำให้น้ำในแม่น้ำลดลง แห้งก็อยากจะทราบว่าท่าเรือแห่งเนี้ยมีผลกระทบเกี่ยวกับ บ้างไหมครับ ส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือเปล่า เป็น
มันก็ถ้าว่าช่วง ถ้าปกติเมื่อก่อนนี่ตอนจีนมาสร้างเขื่อนก็อุปสรรคบอกว่าเยอะเพราะว่าน้ำก็ปริมาณเป็นธรรมชาติของมันเนาะมันเวลามันจะขึ้นจะลงก็ธรรมชาติของมันแต่ตอนนี้นี่เก็บกักน้ำรู้สึกว่าจะลดลงเยอะจะมี
การเดินเรือก็สะดวก ครับ ครับ
อาจจะมี แบบว่าคนหรือว่าแก๊งออกแถวๆตามลำน้ำโขงน่ะเยอะกว่าอุปสรรคการเดินเรือก็มีนัก
ครับ
มันต้องเป็นธรรมชาติก่อนละ
ครับผม แล้วอย่างนี้นี่ก็มีการแก้ปัญหาในเรื่อง ของเรา
ก็ทางเขาก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ แก้ไขอยู่ แต่ว่าทางจีนน่ะจะให้ความร่วมมือเขาก่อนนะกะ
เขาก็ยังคงสร้างเขื่อนเรื่อยๆแล้วอย่างนี้นี่ ปกติแล้วแบบเวลานักท่องเที่ยวมาลงนี่เรา เป็นชาวชนชาติไหนครับที่เป็นฝรั่งหรือว่า
ฝรั่ง
คนไทยก็มี
ฝรั่งคนไทยก็มีแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าคนไทยก็จะเยอะ
ครับผม มันเป็นฤดูท่องเที่ยวด้วยเนาะ
ครับ
ครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับ ครับ
ขอบคุณณัฐพงษ์เมธามากนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นแล้วว่าสามเหลี่ยมทองคำนั้นเป็นย่านการค้าที่สำคัญแห่งหนึ่งใน ASEAN โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนในแถบชายแดนไทย ลาว และพม่านะคะ และเขตการค้าเสรีนี้ยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มประเทศใน ASEAN อีกด้วยค่ะ พบกับรายการ ASEAN FOCUS ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Let us move ahead, hand in hand as one. Let our virtues stand and face the challenges of time. Let us move ahead, integrate as one to an ASEAN community prosperity.